ผมชื่อไนท์ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวถ้วย world cup ครับ มาจากช่อง munich mawin family เป็นพี่ของ munich mawin family world cup นี่ครับ ขนาดอาจจะเล็กกว่าของจริงหน่อยครับ แต่ถึงจะเล็กเนี่ยครับทำจากทองคำแท้1,000 ล้านเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ทำจากมรกตแท้1,100 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ และบอลโลกที่คว้าแชมป์ก็ปี 1974 เป็นประเทศเยอรมนี ปี 1978 เป็นประเทศอาร์เจนตินา ปี 1982 เป็นประเทศอิตาลี ปี 1986 เป็นประเทศอาร์เจนตินา ปี 1990 เป็นประเทศเยอรมัน ปี 1994 เป็นประเทศบราซิล ปี 1998 เป็นประเทศฝรั่งเศส ปี 2002 เป็นประเทศบราซิล ปี 2006 เป็นประเทศอิตาลี ปี 2010 เป็นประเทศสเปน ปี 2014 เป็นประเทศเยอรมนี ปี 2018 เป็นประเทศฝรั่งเศส และปีสุดท้ายล่าสุด ปี 2022 เป็นประเทศอาร์เจนตินาครับ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ